เจริญสุขเจริญพรพุทธศาสนิกชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เปลี่ยนพศใหม่หลวงปู่ขอน้อมนำธรรมะอันเป็นสัจธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มาให้ทุกท่านได้สดับรับฟังเพื่อเป็นข้อคิด ในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคต ซึ่งหัวข้อธรรมวันนี้ได้รับการบรรยายธรรมะ โดยท่านพระครูสันติพนารักษ์ด็อกเตอร์ เจ้าวัดวัดสาแพะ ได้บรรยายหัวข้อธรรม สารธรรมให้กับทุกท่านได้สดับรับฟังขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังโดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้
ธรรมะ แก่ศรัทธาญาติโยม ให้เข้าใจใน เรื่องของพุทธศาสนาเรื่องการให้ทาน เนื่องในวันปีใหม่ 2566 ปีนี้ ในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ10 ประการ ข้อที่1ให้ทานหรือทานามัย อันหมายถึงการให้ทาน การสละหรือการเผื่อแผ่แบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งอื่นใดและไม่ว่าจะให้แก่ใครก็ถือเป็นบุญทั้งสิ้นเพราะการให้ทานเป็นการลดความเห็นแก่ตัวความตระหนี่ถี่เหนียวและความคับแคบในจิตใจให้น้อยลงทำให้เราไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของอีกทั้งสิ่งที่เราบริจาคหรือให้ทานแก่ผู้อื่นก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นการ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่ว่าคนและสัตว์ที่เป็นผู้รับที่เป็นผู้ต้องการ และสังคมโดยส่วนรวมการให้ทานนี้อยู่ที่ไหนก็ทำได้ และไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเช่นการแบ่งของกินของใช้ให้กับแม่บ้านที่ทำงานหรือยามหรือคนขอทานหรือสัตว์ หมูหมากาไก่ที่ต้องการคนยากจนคนขอทานที่เขาต้องการอาหารหิวโหย ข้อสำคัญสิ่งที่บริจาคหรือให้ทานแก่ผู้อื่นควรเป็นสิ่งที่ยังใช้ได้ไม่ใช่การกำจัดของเหลือใช้ที่หมดอายุของบูดเน่าเอาไปกินไปใช้แล้วมันก็ทำให้เกิดท้องเสียท้องร่วงเกิดโทษอีก แล้วให้ทานนี้ต้องให้ทานให้เกิดประโยชน์แต่อย่างว่าที่เกิดประโยชน์ก็คือไม่ให้ สุรายาเมาอันนี้เป็นโทษให้ยาพิษยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงหรือมันเครื่องประหารปืนผาหน้าไม้อันนี้ให้ทานแล้วไปทำบาปอีกมันก็ไม่ถูกในทำนองของธรรมเหมือนกันให้ทานที่เกิดประโยชน์ทั้งผู้รับและผู้ให้ คุณภาพและการให้ทานดังกล่าวจะให้ปฏิบัติเกิดความอิ่มอกอิ่มใจที่เมื่อเรามีให้แล้วแล้วก็สบายใจนะคือว่าเกิดปัญญาเกิดเป็นบุญ บุญคือว่าสบายใจแล้วก็กุศลก็คือความเฉลียวฉลาดในการให้ อย่างที่กล่าวมา ข้อ2การรักษาศีลหรือศีลใหม่คำว่าศีลหมายถึงข้อบัญญัติทางพระพุทธศาสนาที่กำหนดการปฏิบัติทางกายและวาจาเช่นศีล5หรือศีล8หรือศีลของพระ ภิกษุหรือภิกษุณีสามเณรสามเณรีหรืออาจจะหมายถึงการรักษาทางกายวาจาให้เรียบร้อยการรักษาศีลเป็นการฝึกฝนไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นในขณะเดียวกันก็เป็นการลดละเลิกความเห็นความเลิกละความชั่ว มุ่งให้กระทำความดีอันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกต่ำลงเช่นไม่ไปเป็นผู้เป็นชู้เป็นกิ๊กไปที่ทำงานทำให้ครอบครัวเราไม่แตกแยกเป็นแม่ค้าไม่โกหกหลอกลวงขายของที่เกินราคาหรือว่าของไม่ดี <coughs> ของเน่าเสียแล้วไปผสมของที่ดีหลอกก็มีเจอกันบ้างในสังคมทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อไปคนก็จะไม่มาซื้อเราเราขายได้เพียงครั้งเดียวไม่โกงราคากันไปไม่โกงราคากันไปให้พอดีพอดี เป็นพ่อบ้านแม่บ้านไม่กินเหล้าเมายาทำให้ลูกเมียมีความสุขมีแต่เป็นเพื่อนบ้านก็สุขเพราะไม่ต้องทนฟังเสียงรบกวนการทะเลาะวิวาทกันเหล่านี้ล้วนเกิดจากการ ไม่ทำให้เดือดร้อนเพราะว่าเรามีศีลและเป็นหนึ่งในการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผลบุญนี้ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนเยือกเย็นสุขุมด้วยเกิดสติเกิดปัญญาขึ้นมาเราก็ทั้งตนเองประหยัด ในชีวิต เกิดความสงบสุขความร่มเย็น ในชีวิตในครอบครัวในครอบครองในสังคมประเทศชาติเราเน้นรักษาศีลศีลธรรม ศีลห้าศีลแปดอะไรตามแล้วแต่อินทรีย์บารมีของตนจะพัฒนาขึ้นไป หลักศีลนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติมันมีอยู่แล้วประจำโลกธรรมะทุกอย่างพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เห็นว่าเดินทางตามนี้ตามแนวทางนี้เป็นทางที่ถูกทางที่ทำให้สงบทำให้ร่มเย็นเกิดความพ้นทุกข์นะ แล้วข้อ3การเจริญภาวนาหรือภาวนาใหม่เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งที่มุ่งพัฒนาจิตใจและปัญญาทำให้จิตใจสงบหรือคุณค่าสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงสิ่งในข้อนี้หลายคนอาจจะทำเป็นประจำอยู่แล้วเช่นนั่งทำสมาธิวิปัสสนาแต่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากเกินกำลังดังนั้นอาจจะทำง่ายด้วยวิธีการสวดมนต์เป็นคาถาชั้นๆบูชาพระที่เราเคารพบูชาก่อนนอนทุกคืน เช่นคาถาพุทธเจ้าชนะมารหลวงปู่ทวดเป็นต้นการสวดมนต์ประจำอย่างน้อยก็เป็นการน้อมจิตของเราไปสู่สิ่งที่เป็นมงคลชีวิตสวดมนต์แปลด้วยได้รู้ความหมายความหมายเป็นอะไรอะไรความหมายคุณของพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ในการนี้แล้วก็ เป็นการนั่งภาวนาทำให้เกิดปัญญาถ้าเรานั่งเฉยๆไม่รู้อะไรมันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนเหมือนก้อนหินก้อนดินก้อนทรายเท่านั้นเองนะเราแล้วก็กำหนดให้มีปัญญานั่งให้เกิดปัญญาปัญญาเห็นในที่นี้ว่าปัญญาดับทุกข์ดับทุกข์หรือว่า สรรพสิ่งนั้นน่ะที่เราเห็นโดยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ร่ำไปอยู่ตลอดเวลาเราคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเด็กจากอะไรเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาว ตายไปก็มีตายตอนยังเล็กตายตอนกลางเป็นหนุ่มเริ่มแตกหนุ่มสาวเป็นหนุ่มเป็นสาวตายไปก็มีพลัดพรากก็มี กลางคนก็มีหรืออายุมากก็ดีก็ตายมันก็เกิดดับทำให้ภาวนาแล้วก็คิดปลงถึงในเรื่องความจริงเนี่ยจริงๆเราปลงลงมันจิตเราก็จะไม่ฟุ้งซ่านทำให้เกิดความสงบเกิดขึ้นมาพิจารณาสังขารนะกายเวทนาจิตธรรม ข้อสี่การอ่อนน้อมถ่อมตนหรืออปจายมัยหลายคนคงคิดว่า ไม่ถึงว่าการประพฤติตนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนจะถือเป็นบุญอย่างหนึ่งทั้งนี้ก็เพราะว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนไม่จะเป็นผู้น้อยประพฤติต่อผู้ใหญ่และการที่ผู้ใหญ่แสดงตอบด้วยความเมตตาหรือการอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรมรวมถึงการให้เกียรติให้ความเคารพต่อความคิดความเชื่อและวิธีปฏิบัติของบุคคล หรือสังคมอื่นที่แตกต่างจากเรานั้นเป็นการลดความเห็นยึดมั่นถือมั่นในความ เป็นตัวตนของเราช่วยให้สังคมทุกระดับเกิดความเข้าใจต่อกันและช่วยให้ชาติบ้านเมืองเกิดความสงบสุขจึงถือเป็นบุญอย่างหนึ่งผลบุญข้อนี้ จะให้เกิดความเมตตาต่อกันแต่ว่าอย่างคนที่รู้ธรรมะรู้มากไปแล้วก็ชอบประข่มผู้อื่นมันก็ไม่ถูก คนไม่รู้ก็ค่อยมีเมตตาต่อกันก็แนะนำไปไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ประพฤติปฏิบัติอยู่ในธรรมะอยู่ในศีลธรรมแต่เราไปรังเกียจมันก็ไม่ถูกอีกมันก็ขาดเมตตาขาดคุณธรรม เราไปข่มผู้อื่นว่าคนนั้นทำบุญไม่ถูกทำบุญไม่ถูกทำบุญอย่างนี้ไม่ถูกต้องทำอย่างฉันอย่างเดียวนี่คือความเห็นเป็นส่วนตัวฉันถูกอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านะมีตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์เราอ่านหมดไหมสังคมเราอ่านไม่หมดเราจะตีโพตีพายว่าคนนั้นทำบุญผิดคนนั้นผิดคนนั้นถูกทำอย่างนั้นถูกผิดไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำในสอนอย่างนั้นท่านสอนว่าธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์นี่เอามาแก้ไขปัญหาชีวิตปัญหาสังคมปัญหาของโลกปัญหาของจักรวาลได้นั่นมันมากมายก่ายกองนี่เราต้องศึกษาให้เข้าใจท่องแท้ ข้อ5การช่วยขวนขวายทำในกิจที่ชอบหรือไวยาวัจจะไมเนี่ยพูดไงว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่สังคมรอบข้างในการทำกิจกรรมความดีต่างๆเช่นช่วยพ่อแม่ที่ทำกิจการบ้านมาครัวเรือนก็ดีแล้วก็พ่อแม่ค้าขายหรือทำอาชีพทำไร่ไถนาอะไรก็แล้วแต่ก็ขวนขวายหรือว่าเป็นไม้ช่วยสอดส่องดูแลบ้านให้เพื่อนบ้านยามที่เราต้องไปธุระต่างจังหวัดด้วยช่วยเพื่อนบ้านที่ทำสิ่ง เพื่อนบ้านช่วยเหลือกันเรียกว่าพริกมีเรือนเหนือเกลือมีเรือนใต้มีงานอะไรต่างๆมงคลก็ดีว่ามงคลก็ชอบตอบช่วยเหลือกันไปตอบแทนกันไปเป็นน้ำจิตน้ำใจอย่างชนบทก็มีอยู่เห็นอยู่ในสังคมไทยเริ่มเข้าสู่สังคม ต่างประเทศหรือว่าสากล แล้วก็วัฒนธรรมดีๆบางทีมันก็เหินห่างไปก็มีเยอะอยู่อย่างบ้านจัดสรรในเมืองในกรุงในเมืองอะไรไม่รู้จักกันแล้วก็โจรขโมยเข้าบ้านไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของบ้านหรือไม่ก็สุดท้ายก็เกลี้ยงของในบ้านอันนี้ก็คือ เราต้องเอาธรรมะนี่มาใช้เผื่อแผ่สอดส่องดูแลแล้วเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันน่ะพูดคุยกันให้เป็นเพื่อนเป็นมิตรกันนี่ ข้อ6การให้ผู้อื่น มาร่วมทำบุญกับเราหรือปฏิทานมัยกล่าวคือไม่ว่าจะทำบุญอะไรก็เปิดโอกาสให้ผู้อื่นให้มาร่วม เราไปดูถูกว่าคนนี้ทำบุญน้อยให้เราน้อยบาท2 บาท อันนี้น้อยไปของฉันนี่ทำบุญเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเราไม่ต้องการที่ว่าคนอื่นจะมาร่วมอันนี้ว่ากีดกันบุญคนอื่นนะปัตตานุโมทมัยคนที่จะมาร่วมแล้วก็เปิดโอกาสให้คนร่วมเผื่อแผ่หรือว่าจะได้มีบริวาร บริวารก็จะได้มีเกิดชาติหน้าชาตินี้ก็มีบริวารตัวอย่างเศรษฐีในครั้งพุทธกาลนะ จะนี้ดูถูกลูกจ้างดูถูกอะไรคนรับใช้คนรับใช้ทำบุญใหญ่ทำบุญกฐินทำบุญใหญ่ตนเองมีเงินเป็นแสนเป็นล้านแล้วลูกจ้างนี่ยากจนแล้วก็มีได้เบี้ยไม่กี่เบี้ย แล้วเอาโยนลง ในกันกฐิน เศรษฐีไปเห็นเข้าว่านี่ใครเอาเบี้ยมาเราไม่ต้องการเราต้องการเบี้ยอะไรเป็นแบงค์ใหญ่ๆปึกใหญ่ๆเป็นแบงค์พันเป็นโน่นน่ะไอ้สลึง50 สตางค์ไม่เอาไปโยนเข้ามุมโน่นน่ะกำแพงเมืองนั่น ตดเกิดต้นกระประพฤกษ์เกิดขึ้นรอบเมือง เศรษฐีก็เอาเกิดจากบุญของฉันเราเอาคนไปขุดก็ขุดไม่ได้เอาช้างมาลากดึงไม่ได้เอาพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดจากบุญในคนรับใช้น่ะทุกขตะคนรับใช้นะเขาบริสุทธิ์ทำด้วยความบริสุทธิ์เขาไม่เอาหน้าแล้วก็เลยบุญมีตัวอย่างในพระไตรปิฎกในธรรมบทในทางเราไปอ่านดู ข้อ7การอนุโมทนาส่วนบุญหรือปัตตานุโมทนามัยคือการยอมรับหรือยินดีในการทำความดีหรือทำบุญของผู้อื่นเมื่อใครไปทำบุญก็มารู้สึกชื่นชมยินดีด้วยโดยไม่คิดจะอิจฉาหรือระแวงสงสัยในการทำความดีเช่นผู้อื่นเพื่อ เราไป <coughs> สักการะสังเวชสถานที่ในอินเดียก็ดีในประเทศไทยในไหนก็ดี <coughs> เขาไปทำบุญไปไหว้พระ เก้าวัดเก้าวาหรือพระธาตุเจดีย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญสักการะบูชา ใน <coughs> สถานที่นั้นๆเราก็โมทนาเราไม่ได้ไปแล้ว ไปเสียเวลาบางคนบอกไปเสียเวลาไปทำไมไปเที่ยวทำไมไปโน่นไปนั่นไปนี่แต่จริงเราก็โมทนาไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปนั่นไปบวชอย่างเราไปบวชชีพราหมณ์ไปแล้วก็โมทนาก็ดีปลีกเวลาไป <coughs> ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่เขาแล้วคนที่โมทนาก็ได้บุญคนไม่โมทนาก็ไม่ได้บุญก็บุญมันก็เป็นอย่างนี้เราก็เข้าใจเอา การ ต่อไปการเนี่ยเรา แสดงธรรมก็กล่าวคือธรรมลักษณะใหม่อย่างที่กล่าวเดี๋ยวนี้ก็คือการแสดงธรรมให้ฟังกล่าวธรรมเป็นการธรรมะคือให้ข้อคิดดีๆแก่ผู้อื่นโดยการนำธรรมะหรือเรื่องดีๆที่เป็นประโยชน์ในไปบอกต่อหรือให้คำแนะนำให้เขารู้จักวิธีการดำเนินชีวิตที่ดีเช่นสอนผู้อื่นทำงานให้ แนะหลักธรรมที่ดีที่เราได้ยินได้ฟังมาได้รู้ได้เห็นมา จากศึกษาเราเรียนจากสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาสุตตาการได้ยินได้ฟังได้ยินได้ฟังจินตามยปัญญาก็นำไปคิดนำพิจารณาภาวนามยปัญญาเกิดจากการภาวนาให้ช่ำชองให้เกิดปัญญาลองแท้เห็นถูกใครครวญดีแล้วข้อนี้เดินทางนี้ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเป็นทางที่พระองค์ได้ชี้ทางที่ถูกต้องแล้วเราก็เดินทำตามนี้ อันนี้ก็เป็นบุญ ธรรมะอะไรเข้าทุกขั้นตอนในการให้ทานรักษาศีลภาวนาทานศีลภาวนาแล้วก็ภาวนาภาวนายังไงจะทำให้จิตทำให้ใจของเราสงบ เรื่องกับเกี่ยวกับบุญทั้งนั้นมันก็เป็นบุญนี่คือว่าธรรมเทศนาใหม่เราจะพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์จะแสดงธรรมในขั้นในเบื้องต้นในธรรมกลางที่สุดทุกขั้นก็เป็นธรรมะดีทั้งนั้น ทำการผู้แสดงธรรมนี่ไม่หวังอมิตรไม่หวังอมิตรสินจ้างไม่หวังการเทศการทำอะไรมากมายอะไรนะอันนั้นถ้าหวังอมิตรธรรมะนั้นจะไม่บริสุทธิ์ถ้าหวังอมิตรคนให้น้อยให้มากคนนี้เราจะแสดงธรรมให้มากคนนี้ให้มาก เจ้าภาพใหญ่แสดงเป็นกรรมพิเศษได้วิจิตรพิสดารนั้นก็ยังมีหวังอมิตรอยู่อันนี้คนฟังสองสามคนคนเดียว เราก็เทศไปอย่างนั้นละว่าธรรมทานในการให้เกิดปัญญาข้อ10 การทำความเห็นให้ถูกต้องเหมาะสมหรือทุจฉุกรรมหรือการให้ไม่ถือทิฏฐิเอาแต่ความเห็นของตนเป็นใหญ่อย่างที่บอกแต่ให้รู้จักแก้ไขปรับปรุงแล้วเราความเห็นตนเป็นใหญ่ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ประสบผลสำเร็จอย่างนี้ไม่ประสบผลสำเร็จนี้ทุกคนต้องเดินตามฉันอย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือการเผด็จการเหมือนกันพระเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เผด็จการพระเจ้าท่านให้หมดเลย เป็นขอทานพระองค์ก็ให้บวชเป็นทุกขให้บวชเป็นพระราชาก็ให้บวชได้บวชและเสมอภาคเสมอภาคพระราชานั่นมีทิฏฐิเยอะพราหมณ์มีทิฏฐิเยอะในอินเดียโบราณนั้นพระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเป็นเชื้อกษัตริย์แล้วก็ให้ขอทานน่ะเป็นคนรับใช้ ถูบ้านซักผ้าเสื้อผ้านวดตัดผมตัดเล็บนี่ให้บวชก่อนพระเจ้าแล้วให้ไอ้พราหมณ์หรือว่ากษัตริย์นั้นมากราบคนนี้ให้ลดทิฏฐิให้ลดมานะพระพุทธเจ้านั้นมีปัญญานั้นไม่ถือในลดว่าอัตตาตัวตนเนี่ยมันคับโลกนะในโลกนี้มันจะคับบ้านคับเมืองคับอะไรอัตตัวฉันเก่งฉันดีฉันมีฉันรวยล้นฟ้าฉันมีปัญญาล้นฟ้าฉันจบด็อกเตอร์มาหลายใบนะ <laughs> หลายใบฉันไม่เชื่อฉันไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้จดลายสาขาพระเจ้าว่าละอัตตาถ้าอัตตาตัวนี้เราไปไม่ได้นะมันจะไปไม่ได้มันจะขวางตัวตนนี่เราต้องปล่อยความเห็นให้ถูกต้องนะความเห็นให้กว้างนะยอมรับฟังแม้ขี้เหล้าเมายาแล้วก็ฟังบางทีมันก็ยังคาราบาวว่านะ นะคุณนายตีแดงตะแคงตีนเดินที่ว่านะใส่ สวมไม้ส้นรองเท้าสูงแล้วเตะน็อตหลุด เตะน็อตลงไปท่อ แล้วก็ควานหาน็อตไอ้ขี้เหล้าเมายาเนี่ยบอกว่ามัวก้มๆเงยหาอะไรหาน็อตก็น็อตมันมีอยู่ตั้งสามน็อตอ่ะสามล้อคุณก็ถอดเอามาน็อตนี่เอามาใส่ น็อตที่รถที่คุณหายไปนะอ๋อถึงอ๋อเลยเนี่ยเกิดปัญญาใช่ไหม <laughs> นี่ปัญญาเราต้อง คิดให้มันรอบคอบรอบด้านดังนั้น ธรรมะนี่คือข้อคิดพิจารณาในหลักธรรมของพุทธเจ้าในเรื่องบุญกิริยาวัตถุ10ประการทุกคนก็นำไปใช้นำชีวิตในปีใหม่2023 หรือว่า ศักราชของไทยพุทธศักราชไทย2566 ปีนี้ขอให้ทุกคนญาติโยมที่มาบวชชีพราหมณ์ก็ดีญาติโยมที่อยู่ทุกสถานที่ ที่ได้ยินได้ฟัง ในบันทึกธรรมะข้อนี้ให้เป็นธรรมทานแก่ทุกท่านแก่ญาติโยมทุกคนขอให้มีความสุขให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในที่การงานทั้งทางโลกและทางธรรมอายุมั่นขวัญยืนก้าวหน้าที่การงานอุปถัมภ์ค้ำชูชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ตลอดเข้าสู่พระนิพพานเป็นสันด้วยเทอญ
กับทุกท่านก็ได้สดับรับฟัง การไปเป็น ที่เรียบร้อยก็ขอให้ทุกท่านได้ นำข้อคิด นี้ไป ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ก็ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงอำนวยอวยพร ให้กับคณะสัตยาญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ตลอดปีตลอดไปด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ